ทุกคนก่อนเลยนะคะ วันนี้ไม่ค่อยสบาย นะคะ แต่ว่าจะบอกว่าที่เป็นครั้งแรกเลยที่มางานมิสแกรนด์แล้วจัดในโรงละครเนาะแบบนี้ ก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆค่ะ แล้วก็ วันนี้มาหาพี่เตยด้วยพี่จีจีนะคะ แล้วก็ ผู้เข้าประกวดมีทั้งหมด 9 คน
ครับผม
ได้ตำแหน่งทุกคนเลิศเวอร์ นี่ คือนี่ถ้าเป็นผู้เข้าประกวดปีนี้จะมาจังหวัดนี้ เพราะว่าเต็งจ๋าแน่นอนยังไงก็มง
แค่เริ่มต้นก็ปังจริงแล้วสองสาวนะทั้งไฮดี้แล้วก็หนูดีครับอ่ะเรียกได้ว่าอีกไม่กี่เดือนละอีกประมาณเดือนกว่าๆจะเข้าสู่เทศกาล Miss Grand Thailand 2023 แล้วเป็นยังไงบ้างครับรู้สึกใจหายไหม
โอ้ยใจหายมากค่ะ ก็ด้วยระยะเวลาที่เหลืออันน้อยนิดนี้นะคะ ไม่ใช่ลมหายใจนะคะ หมายถึงแบบงานนะคะ ที่กำลังจะแบบว่า Final Miss Grand นะคะ Thailand แล้วก็รู้สึกไวมาก เพราะว่าแป๊บๆเราเองก็อำลา ของจังหวัดเราไปแล้วแล้วเราก็จะต้องมีการอำลาของเวทีใหญ่ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
ครับผม
รู้สึกใจหายมากๆ แต่ก็อยากฝากน้องๆนะคะว่า ไม่ต้องดูนางงามรุ่นพี่มากจนเกินไปนะคะ เพราะว่าแน่นอนเราประกวดเนี้ยค่ะ เราจะต้องมีการดูว่าอุ้ยคนนี้คนนั้นปังมากในปีนั้นๆอะไรเงี้ยค่ะ
ครับผม
บางทีเราอาจจะลืมมองตัวตนของเราไปด้วยอะไรเงี้ยนะคะ ก็ให้มองตัวเองก่อนว่าจุดเด่นจุดแข็งของเราเนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วก็ค่อยๆเอาออกมา represent ให้คนเห็นว่าเรามีข้อดีอะไรบ้าง แล้วการที่เราแบบชนะใจคนชนะตำแหน่งด้วยการเป็นตัวของตัวเองน่าภูมิใจที่สุดแล้วค่ะ
ครับผมอ่ะแล้วทางหนูดีล่ะครับ
คำถามว่าไงนะคะ
อันนี้ลืมหรือว่าแกล้ง
แก
แพ้ อ่ะงั้นเชิญตอบ
จะบอกว่า ใจหายพี่แชมป์เพราะว่า
อย่าเพิ่งร้องไห้
อย่าเพิ่งร้องหนูดีนะเรายัง
ยังแหมเอ้ย ก็อุ้ยเห็นไหมล่ะ ทำไมเป็นแบบนี้ จะบอกว่า ใจหายมากๆค่ะ เพราะว่าตลอดระยะเวลาเกือบ1 ปีเนาะเจที่เราได้ทำกิจกรรมที่เราได้ทำงานร่วมกัน แล้วก็ยังมีเก็บตัวในกองอีกที่เราได้ใช้เวลาร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เราใจหายว่า เพื่อนจะแบบอายทองริโก้ลิงจะเตอร์นาไปวันนี้นะอีกไม่กี่วันข้างหน้าเราก็ต้องอำลาแล้ว
ครับผม
แล้วก็ อำลากองใหญ่ไม่เท่าไหร่เดี๋ยวจะอำลาอ่างทองอีกด้วยเป็นคนสุดท้ายใน top 10 เลยก็ ใครอยาก donate ทิชชู่ให้หนูก็ได้นะคะหนูร้องแน่นอนเลย
ก็ไปให้กำลังใจได้นะครับที่ Miss Grand อ่างทองนะครับอีกไม่กี่วันจะมาถึงแล้วแน่นอนถ้าเกิดเขาพูดถึงในเรื่องของตอนประกวด Miss Grand Thailand 2022 ที่ผ่านมา นะครับทั้งสองคนนี้ก็เป็นที่โดดเด่นแล้วก็นะครับจับตาของทั้งแฟนนางงามนะครับแล้วก็เพื่อนๆของเราด้วยเพราะว่ามาในสายของนะครับในเรื่องของคำที่พี่วัดชอบพูดบ่อยๆความพยายามไม่เคยทรยศใครมายกตัวอย่างหนูดีตื่นตีสี่ทุกวันมาแต่งหน้าทำผมจนคุณวัฒน์เห็นถึงความพยายามเราคิดว่าตรงนี้เป็นส่วนหนึ่งในการที่ทำให้เราประสบความสำเร็จอย่างเช่นในวันนี้ไหมหนูดี
หนูคิดว่าเป็นส่วนหนึ่งนะคะ เพราะว่า เหมือนทำให้ป๊าป๊าได้เห็นว่าหนูต้องการมงจริงๆ
อืม
หนูมาที่นี่หนูไม่ได้มาเล่นๆ
ครับ
หนูมาเพื่อที่จะมาเป็นส่วนหนึ่งขององค์กร Miss Grand จริงๆ และการที่หนูตื่นตีสี่เนี่ย มันไม่ได้หมายความว่าอ๋อตื่นมาแต่งหน้าสวยลงมาถ่ายรูปโชว์แฟนคลับมันไม่ใช่พาองค์กรเดินไปข้างหน้าได้อีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็นั่นแหละค่ะ แต่ว่าพี่ไม่แนะนำให้น้องตื่นตีสี่นะคะ เพราะน้องจะออกในวันสุดท้ายนั่นเอง ขอบคุณค่ะ
ครับผมอันนี้เป็นสายขยันมาละตื่นตีสี่มาสายพลังของเราบ้างพลังเหลือล้นเหลือเกินไฮดี้เราคิดว่าการที่เรามี energy มากๆเนี้ยเป็นส่วนหนึ่งในการที่ทำให้เราถูกตาต้องใจทั้งบอสรวมถึงแฟนๆนางงามไหมครับ
ไฮดี้ว่าก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะ ในองค์ประกอบข้อดีในตัวเราในหลาย ๆ อย่าง ก็ค่อนข้างมั่นใจว่าเรามีข้อดีเยอะนะคะ แต่ว่า energy เราเนี่ยก็บอกเลยว่ามันเป็นจุดที่แบบว่าไม่มีใครทำได้ เพราะว่าการนอนน้อยตื่นตีสี่ของหนูดีก็อาจจะกลายเป็นปัญหาในวันข้างหน้า
อืม
ใช่
ได้ แต่ไฮดี้เองยิ่งนอนน้อยเท่าไหร่เนี่ยเรายิ่งมีพลังมากเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
อ่า
เพราะเราเป็นคนที่ยิ่งนอนดึกยิ่งดีดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าวันไหนเราดีดเยอะๆเนี่ยรู้ได้เลยนะคะ ว่าเมื่อคืนไม่ค่อยได้นอน
อืม
ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็เราใช้พลังตรงนั้นของเราเนี่ยในทางที่ดีในทางที่ถูกทางที่ควร
ครับผม
เพราะเราก็แบบเอาพลังที่เรามีเนี่ยไปแชร์ให้เพื่อน เอาไปใช้บน stage เอาไปใช้ในกิจกรรมทุกอย่างอะไรเงี้ยค่ะ
ครับผม
จนกลายเป็นเอกลักษณ์และกลายเป็นแฮชแท็กไฮดี้พลังใบได้
อืม
จริงๆก็บอกตรงนี้นะคะว่าไม่ได้ใช้ใบจริงๆนะคะ อาจจะทุกวันนี้คนยังเข้าใจว่าเรากินใบจริงๆอยู่นะคะ เช่นการร้องเพลงแล้วเราได้พวงมาลัยใบมาอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เสียดายเหมือนกันนะ เพราะเราไม่ได้ใช้นะคะ แต่ว่าจริงๆเรา energy เรามาแบบจากก้นบึ้งของหัวใจเลย
อ่า จริงๆเป็นใบทิป
ใบทิปใช่ค่ะ ก็ใบที่แบบ M อะไรนะ M
เอ็ม
ขวดที่เป็นขวดขวดกินแล้วจะ
เขาไม่จ่ายพูดไม่ได้
อ่า
เราพูดได้ไม่หมดไงเราก็มีตัว
อ่ะ
เป็นเครื่องดื่มบำรุงกำลัง
ช่วยบ้างใช่ค่ะ
เอ็ม 170แล้วกันอ่ะ
นั่นแหละแต่ว่าทุกอย่างนะคะ ในการฝึกฝนก็อยากบอกน้องๆว่าบางทีเนี่ยมันมาที่การฝึกฝนของเราด้วยว่าเราฝึกข้อดีอะไรมาบ้าง
อืม ครับผม
เรามีจุดด้อยตรงไหน เราก็ทำให้มันปิดให้มิดให้ได้ในจุดด้อยนั้นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
อย่างเช่นไฮดี้หมุนไม่เก่งแต่เรามี signature เป็นการ crystal doll ได้
อ่า
มันมาจากการฝึกฝนทั้งนั้นนะคะ ก็อยากเป็นกำลังใจให้น้องๆในรุ่นต่อไปค่ะ
ครับผมมาท้ายกันนี้ละอีกไม่นานเกินรอทุกท่านจะได้ทราบแล้วว่าใครนั้นที่เป็นตัวแทนของทั้ง3จังหวัดมีอะไรอยากจะแนะนำว่าที่มิสแกรนด์ทั้ง3จังหวัดนี้ไหมครับว่าพอเข้ากองใหญ่แล้วเราต้องทำแบบไหนให้โดดเด่นแล้วก็ถูกตาต้องใจของคุณณวัฒน์ครับ
ก็อย่างที่พี่ณวัฒน์บอกเลยค่ะ ความพยายามไม่เคยทรยศใครจริง ๆนะคะ ถ้าเรามีความพยายามมากสุดชีวิตเท่าที่ชีวิตคนหนึ่งอ่ะจะทำได้ แน่นอนว่ามันจะไปเข้าตาคนแน่นอนรวมถึงพี่ณวัฒน์เองด้วย เราสู้ในทุกๆทาง ทุกๆด้าน ทุกๆกิจกรรม ทุกๆวัน มันจะเป็นหนึ่งเดือนที่สามารถพลิกชีวิตของเราได้เลยนะคะ อยากฝากน้องๆมากจริงๆว่าสู้เท่านั้นค่ะ สู้จนกว่าชีวิตเราจะหาไม่ แต่ก็อย่าหาไม่เลยดีกว่านะคะ ให้หามงมาใส่บนหัวเราให้ได้จะดีที่สุดค่ะ
อยู่ดีกว่า
ก็อยากเป็นกำลังใจแล้วก็สู้ต่อไปนะคะ
ครับผมต่อไปอ่ะหนูดีนะครับ
ค่ะก็อยากจะบอกคนที่กำลังจะมงในคืนนี้ว่า อันนี้มันไม่ใช่จุดสิ้นสุดของเรา เรายังต้องเข้ากองใหญ่ เรายังต้องไปเจออีก70กว่าจังหวัด เราจะหยุดพัฒนาตัวเองไม่ได้เลยเป็นนางงามต้องอย่าหยุดพัฒนา ภาษา การเดิน การพูด การออกสื่อ การ take care แฟนคลับ การทำยังไงก็ได้ให้คนมารักเรา เพราะว่าปีนี้ป๊าป๊าพูดแล้วว่าป๊าป๊าหา star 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 you know ก็นั่นแหละค่ะ การมีแฟนคลับ อันนี้พี่พูดเลยละกัน การมีแฟนคลับถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆในปีนี้ อยากให้ทุกคนเป็นตัวของตัวเองมากที่สุด เพราะว่าถ้าสมมุติเราเฟกอย่างเงี้ย แล้วพอเราอยู่กับแฟนคลับไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตัวตนของเรามันก็จะออกมาอยู่ดีถูกไหมคะ แล้วจากคนที่เขารักเราที่เราเป็นแบบนี้วันแรกอ่ะเขาก็จะค่อยๆเฟดออกไป สู้เราเป็นตัวเองให้เขารักเราที่เราเป็นเราตั้งแต่วันแรกเลยดีกว่า นั่นแหละค่ะ ก็อยากจะฝากน้องๆไว้นะคะ ว่าการเป็นตัวเองดีที่สุด อยู่กับแกรนดูแกรนทำตัวเองให้เป็นแกรนนะคะ ต้องเข้าใจบริบทของแกรนถ้าเรายังรักแล้วก็ยังอยากอยู่กับแกรนพูดแทนป๊าป๊านะคะ ไม่รู้ป๊าป๊าอยากให้พูดหรือเปล่าแต่นี่อยากพูดจบ นั่นแหละค่ะ แล้วก็ สำหรับน้องๆที่คืนนี้อาจจะไม่ได้มงใหญ่ ไม่ต้องเสียใจ ตัวพี่เองพี่ก็ไม่ได้มงมาตั้งแต่เวทีแรกที่พี่ประกวด พี่ก็สู้มาเรื่อยๆของพี่เหมือนกัน เพราะฉะนั้น อย่าเสียใจให้เก็บเอาตรงเนี้ยไปพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆว่าอุ๊ยฉันบกพร่องตรงนี้ ฉันเดินไม่เก่ง ฉันไปเรียนเดิน ฉันพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ ฉันไปฝึกพูดภาษาอังกฤษ ฉันทำอะไรไม่ได้ ไปฝึกให้มันดี แล้วพี่เชื่อว่าสักวันน้องจะเป็นตัวน้องที่ดีที่สุดในเวอร์ชันที่ดีที่สุด และจะได้ขึ้นมายืนบนเวที Miss Grand Thailand แน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมและนี่ครับคือ 2 ตัวแทนนะครับจากทีม Miss Grand Thailand 2022 ครับไฮดี้และหนูดี ขอบคุณทั้งสองคนด้วยนะครับ ครับผมโอ้ก็เรียกได้ว่านะครับน้องๆของเรามีกำลังใจเยอะมากขึ้นเลยนะครับได้รับคำแนะนำเทคนิคดีๆนะครับจากรุ่นพี่ของเราทั้งสองคนด้วยกันนั่นเองครับเอาละครับทุกท่านครับแน่นอนว่านอกจากการ